ตัวละตัวละ กล้องหน่อย
เน่
กล้องหน่อย โอ้โห มีร่มด้วย
โอ้โห เฮ้ก็ซึม
เสียมมีจอบมีมีด ส่วนนักเรียนที่ไม่มีจอบไม่มีมีด เดี๋ยวก็ให้ถือต้นไม้คนละต้น นะถือต้นคนละต้นแล้วก็จะถ่ายรูป เพื่อนำส่งบนสวรรค์ ท่านจะได้รู้ว่าเราปลูกต้นไม้ นะ ตอนนี้นักเรียนหายเหนื่อยหรือยัง หายหรือยัง
ช้าเรากิน
ยังไม่หายใช่ไหม เอาเพราะฉะนั้นให้เวลาอีกครึ่งนาที
เอาเร็วหนูหนูต้นไม้มานี่ก่อนหนูมานี่มานี่มานี่
มามารวมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นหลักฐาน มานี่กล้องถ่ายรูปคุณอยู่ไหน ปลูกสองต้น
จะรอดไหมเนี่ย หมดยัง คนอ่ะ เป็นหลอนๆอ่ะ
มองกล้องนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่า
เนี่ย ทหารให้เก็บจอบ
เป็นอะไรเนี่ย
จอบที่เรา
โค้งยัง
หัวหน้าเช็คดูเพื่อนสิคะเพื่อนครบไหม
จัดแถว จัดแถว
มีใครตกขาวไหม
ครบค่ะพี่ แล้วก็กิน ครบ
จัดแถว แถวตรง อ้าวหัวแถวนับหนึ่งนะครับ นับไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนสุดท้ายเช็คเข้าจำนวนเดิมหรือเปล่าเอานับ
ที่หนึ่งนะครับในการปลูกป่าครั้งนี้ ขอขอบคุณคณะอาจารย์และโรงเรียนนักเรียนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือ นะหวังว่าต้นไม้ที่เราปลูกวันนี้ นะคงจะเจริญเติบโตคงจะมีใครสักคนขึ้นมาดูแล นะครับมันเป็นต้นไม้ ที่ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนักเรียนถ้าใคร มีจิตใจกุศลผลบุญก็อยากมาดูแลก็ขึ้นมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆขอให้นักเรียนเดินทางกลับโรงเรียนด้วยความปลอดภัยขอขอบคุณอีกครั้งครับ
เดินทางละ
แต่เดินสเปซสปาว่าไม่เป็นทางเลยเนี่ย ต่างคนต่างไปอ่ะถ้ามันเป็นทางเดียวกันเออมันยังพอลื่นมั่ง
ทหารงงแล้วลงไปไหนเนี่ย เดินกันไปเรื่อยอะ
พี่ทหารยังไม่รู้เลย
ตรงนี้ลงไปปลูกตรงนั้นต่ออีก
เอ๊ะจะเป็นว่าอะไรที่ปวดปวดกับพ่อแม่ฮะ
ฮะ
เอ๊ะมันจะมีข้างอยู่คอกหนึ่ง
ตีตีไถ่ฮะวะ
อ่า
อ่ะฮะ ของพม่า
เขาหมา
ฮูว่า ถ้าแล้วเอาไปที่แปลกแซมเขาอ้อมหรอ
อืม ต้นไม้ที่ตายให้ไปทางโพ้นไปเข้ามา
เนี่ย
ก็มา ตอนนั้นก็ที่หน้ากดที่เขาเข้าค่ายอ่ะที่ขึ้นไปตั้งแต่ที่ปีเขาไป